โยสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo TV สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal M กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหา ผมก็จะขอประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมแจกเสื้อยืดบวกแมสนะครับลาย Cabal M ก่อน เนื่องจากเว็บไซต์ที่ใช้สุ่มเนี่ยดันเจ๊งพอดีนะครับ ผมก็จะขอใช้วิธีการสุ่มแบบคลาสสิกสุดๆไปเลยนะครับโดยผมเนี่ยจะเอารายชื่อคนที่ร่วมสนุกนะครับ มาใส่ตามช่องตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการสุ่มเลขเอานะครับ ถ้าเกิดว่าซ้ำก็ทำการสุ่มใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ใช้วิธีแบบคลาสสิกไปเลยเพราะว่าเว็บมันเจ๊งนะครับ อันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อคนที่แชร์โพสต์นี้กันก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้รายชื่อทั้งหมด 14 ท่านด้วยกันนะครับ แต่ละคนก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับ1ถึง14จากนั้นผมก็จะเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า random number นะครับ ก็จะมีให้เราเซตนะครับว่าเลขต่ำสุดกับเลขสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ก็จะเป็น1ถึง14 นะครับในการสุ่ม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะว่าใครจะได้ของรางวัลบ้าง โอกาสที่จะได้รับของรางวัลสูงมากนะครับ เพราะกิจกรรมนี้มีคนเล่นน้อยนะครับ 10 ใน 14 นะครับ โอกาสที่จะได้รับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ สุ่มครั้งที่1นะครับ หมายเลข9ได้ไปนะครับผมจะใส่สีเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ รางวัลที่2เลข8นะครับ ต่อมาเป็นรางวัลที่3นะครับ เป็นหมายเลข10รางวัลที่4นะครับ หมายเลข1นะครับ รางวัลที่5นะครับ หมายเลข11รางวัลที่6ครับ หมายเลข9หมายเลข9ซ้ำนะครับ ก็จะทำการสุ่มใหม่ หมายเลข4รางวัลที่8เป็นหมายเลข7นะครับ หมายเลข7ก็ซ้ำเช่นกันนะครับ ก็จะสุ่มใหม่9ก็ซ้ำนะครับ1ก็ซ้ำ4หมายเลข4ก็ซ้ำนะครับ13หมายเลข13นะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อีก2รางวัลเท่านั้นนะครับ รางวัลที่9 1ซ้ำ11 11ซ้ำ12 12นะครับ ต่อไปเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับ โอเค เป็นรางวัลสุดท้ายแล้ว11ซ้ำนะครับ หมายเลข4หมายเลข4ซ้ำนะครับ ไป13 13ก็ซ้ำ10 10ก็ซ้ำนะครับมันก็จะวนไปวนมาอยู่แค่นี้นะ2อ้าวโอเคต่อมาก็ได้ ครบแล้วนะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รางวัลด้วยกันนะครับใครที่ไม่ได้รับของในกิจกรรมนี้เนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวกิจกรรมหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับของไปด้วยนะครับก็สำหรับรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดก็จะขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถดูกันได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับเพื่อขอที่อยู่ในการจัดส่งโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเป็นการรวมวิธีหาเงินสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่มีไอเทมน้อยนะครับก็สามารถทำได้ บางคนอาจจะไม่รู้วิธีหาเงินนะครับเพิ่งเล่นใหม่อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าใครเล่นนานแล้วมีของเยอะแล้วก็ทำได้เช่นกันนะครับเอาตัวเด็กทำก็ได้นะครับแล้วก็มารวมเงินทีหลังยังไงก็รวยนะครับดูคลิปนี้โอเคการหาเงินนะครับผมจะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับโดยแบบที่1เนี่ยก็จะเป็นแบบ AFK นะครับก็คือปล่อยบอท auto ทิ้งไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูจุดที่เราจะบอทกันดีกว่านะครับว่าเราควรจะบอทตรงไหนถึงจะมีเงินใช้นะครับ วิธีนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับสำหรับคนขี้เกียจตีมอนนะครับขี้เกียจกดนู่นนี่นั่นอะไรบ่อยๆนะครับหรือว่าต้องการเปิดทีละหลายๆจอนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนเงินที่ได้รับนะครับก็สามารถทำได้ผมจะแนะนำแบบรวดเร็วเลยนะครับโอเคจุดที่จะแนะนำในการบอทนะครับหรือว่า auto ก็จะเป็น map Fort Luna นะครับตรงนี้ แล้วก็ จุดที่จะแนะนำเนี่ยก็คือโซนนี้นะครับเป็นโซนยอดฮิตเลย อาชีพที่จะแนะนำก็แนะนำเป็นอาชีพตีไกลแล้วกันนะครับก็สามารถบอทได้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ ยาวมาเลยนะครับ นี่ ก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็เลือกจะบอทแถวๆนี้นะเพราะว่าถึงจะเป็นจุดบอทเลเวลน้อยนะครับ แต่ข้อดีก็คือ สามารถทำเงินได้นะครับ ทำเงินได้ไม่รู้จบเลย นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอคนเยอะเราก็ย้ายแนวเอานะครับแนะนำเป็นอาชีพที่ตีไกลจะดีที่สุดนะครับอย่างเช่นพวก Archer อะไรแบบนี้นะครับ Frost Archer บอทได้ยาวๆเลยนะครับในโซนนี้โดยไอเทมที่จะ drop เนี่ยก็จะเป็นพวกใบลงดันนะครับดัน55ดัน70แล้วก็พวกวัตถุดิบในการ craft ของต่างๆนะครับ map ต่อมาที่จะแนะนำนะก็เป็น map Lakeside นะครับตรงนี้ โอเคจุดที่เขาบอทกันนะครับก็จะเป็นพวก Bloody Orc นะครับเพราะว่า drop ไอเทมง่ายนะครับ นะพวกนี้นะครับ Bloody Orc แล้วก็พวก Bloody Orc Mage นะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี monster อีกนะครับ มากมายเลย เป็นจุดที่บอทง่ายแล้วก็หาเงินได้ดีมากๆนะครับ ใน map นี้ก็จะ drop item สำหรับ craft ของแล้วก็พวกใบลงดัน 95 นะครับ สามารถเอาไปขายที่ตลาดได้ ต่อมาเป็น map Undead Ground นะครับ นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าคนบอทเยอะมากนะครับ พยายามย้ายแนวหาเอา อาชีพที่แนะนำก็ตามนี้เลยนะครับ พวก Frost Archer Gunner อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็น map Mutant Forest นะครับ หรือ Mutate Forest นะครับ ตัวที่เราจะบอทเนี่ยก็จะเป็นไอ้พวก monster พวกนี้นะครับ เป็นแมลงนะครับ จะ drop ของดี drop พวกวัตถุดิบในการ craft item ต่างๆนะครับ craft ใบลง dungeon วัสดุต่างๆนะครับ drop อะไรมาเราก็ไปขาย ง่ายๆเลย วิธีขายนะครับก็ไปที่ตลาดกลางนะครับ แล้วก็กดเลือกคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ถ้าใครคุยไม่ได้ก็กดย้ายแนว หรือว่าใครมี item ชิ้นนี้นะครับเป็น Remote Agent Shop นะครับ ก็สามารถกดใช้ สามารถเปิดตลาดกลางได้ทุกที่นะครับ แล้วก็กดเลือกลงทะเบียนซื้อขายนะครับ ก็ตั้งราคาดูราคากันนะครับ เขาขายกันเท่าไหร่แล้วก็ขายเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าจะขายต่ำกว่าราคาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก นี่ก็เป็นวิธีการหาเงินแบบ AFK ง่ายๆนะครับสำหรับสาย AFK ต่อมาเป็นสายขยันแล้วกันนะครับ เรียกว่าสายขยัน เพราะว่าจะต้อง Active ตลอดเวลาสำหรับสายขยันนะครับ ก็จะเน้นลง dungeon เป็นหลักนะครับ เน้นกดหรือว่าควบคุมด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับ dungeon ที่จะแนะนำก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็เป็นดัน 55 นะครับ สายนี้ก็จะตรงกันข้ามกับสาย AFK นะครับ สาย AFK เนี่ยก็จะขายใบลงดันนะครับ ส่วนสายนี้ก็จะซื้อใบลงดันมาลงเองนะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่า item ขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ ลงยังไงก็คุ้ม แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเค ก็จะมีดัน 55 นะครับ ที่จะแนะนำลงง่ายๆ แล้วก็ item ดีด้วย มีลุ้นของต่างๆนะครับ แล้วก็มีดัน 70 นะครับ ดัน 70 ดัน 85 นะครับใบลงดันก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดกลางเลย ดูชื่อเอานะครับ ดูชื่อเอาได้ แล้วก็ดัน 95 นะครับ เป็นเพชรสีแดงนะครับ ก็จะมี drop หลักๆ เป็นพวกหินตีบวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่พอจะคาดหวังได้ แล้วก็ดัน 105 นะครับ แล้วก็ดัน 110 นะครับ เป็นดันรถไฟนะครับ มีระดับ Easy Normal Hard แล้วก็ Premium ดันนี้ก็จะเป็นดันที่ลงง่ายมากๆครับ ดันเป็นดันสั้นมาก แล้วก็มีดัน 110 เป็น Forgotten Temple นะครับ B1F อันนี้ก็ลงได้ 120 นะครับ 125 นะครับ แล้วก็ 135 นะครับ เป็น B1F กับ B2F นะครับสำหรับสายนี้ก็จะต้องใช้ item พอสมควรนะครับ ก็จะเป็นพวกของเช่าก็ได้นะครับ ใครมีงบนิดหน่อยก็ลงทุนซื้อของเช่า จะคุ้มนะครับ วิธีซื้อก็ให้ไปที่ Special นะครับ แล้วก็เลือก Train Support แล้วเราก็เลือกของที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีแบ่งสายอาชีพนะครับ ตรงนี้ต้องเลือกให้ถูกนะครับ อาวุธเนี่ยเขาก็จะให้มา 2 อันนะครับ เป็นถ้าเป็น Blader ก็จะให้ดาบ 2 ข้าง แต่ถ้าเป็นพวกอาชีพที่ใช้ดาบชิ้นเดียวนะครับ อย่างเช่น Warrior นะครับ ก็จะได้อาวุธแค่ชิ้นเดียว ส่วนเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าก็จะได้รับทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ option เต็มด้วย ถือว่าคุ้มนะครับ ลงทุนครั้งเดียวถือว่าคุ้มมาก อยู่ได้ 1 เดือน แล้วก็ stat ที่ใช้เนี่ยไม่ต้องใช้ stat อะไรเลยนะครับ สามารถใส่ได้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นแนะนำดันก๊อปปี้นะครับ ดันก๊อปปี้เนี่ยสามารถซื้อใบลงดันได้จาก NPC ตัวนี้นะครับ ในเมืองบัตตี้ไอ เป็นคนแก่นะครับ ซื้อแล้วก็นี่ครับ ราคาลงดันอยู่ที่ 500,000 นะครับ เราลงไปเนี่ยเราก็จะได้กำไรราวๆ 3M ได้นะครับ ประมาณนี้ต่อการลง 1 รอบ แต่ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ drop rate ของเราด้วยนะครับ ถ้าเรา drop rate เยอะ เราเติมพรีเมียม เราเติม drop rate เพิ่มนะครับกำไรก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โดย dungeon นี้เนี่ยดันโวกัปปี้นะครับก็จะคาดหวังได้จากดอกแดงนะครับ คือดันนี้เนี่ยมันจะมี drop item มากมายนะ พวกอุปกรณ์สวมใส่ที่เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้นะครับ เราสามารถกดย่อยเพื่อเอาดอกแดงมาได้ แล้วก็ไปขายดอกแดงกองหนึ่งก็ราวๆ5 ถึง 6 แสนนะครับ ลงรอบหนึ่งก็ได้ประมาณ 6 กองนะครับ ประมาณนี้ใครได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับ damage นะครับ อยู่ที่ damage ด้วย ถ้าเราเคลียร์มอนไวเนี่ย เราก็จะได้กำไรเยอะนะครับต่อการลง 1 รอบ แต่ข้อเสียของดันนี้นะครับ เราสามารถลงได้วันละ 5 รอบเท่านั้น แต่เราสามารถใช้วิธีแก้ได้ด้วยการเอาตัวเด็กมาลงนะครับ หรือว่าเอา ID อื่นมาลงก็ได้นะครับ แล้วก็เน้นรวมเงินให้ตัวหลักก็รวยนะครับ รวยแล้วก็ลงง่ายด้วย ต่อมาเป็นเรื่องของแจเขียวนะครับ ดันกุญแจเขียว ดันกุญแจเขียวก็จะเป็นอันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ของระดับหนึ่งนะครับ จะใช้ของเช่าก็ได้เลยนะครับ ใครมีของเช่าก็ลงสบายหน่อย ยิ่งลงได้หลาย wave ก็จะยิ่งได้กำไรนะครับ โดยการลงทุนเนี่ยก็จะลงทุนอยู่ที่ 2.5M นะครับ ต่อการลง 1 รอบ เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ เป็นเศษชาออสนะครับ แล้วก็เอาไป craft ได้ที่ NPC โคอี้นะครับ อยู่ที่เมืองพอร์ตลัก แต่วิธีนี้นะครับ แนะนำสำหรับคนที่มีงบเยอะนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถทำได้ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยจะใช้แต้ม craft พอสมควรนะครับ 4,500 แต้มนะครับ ซึ่งการที่จะได้แต้ม craft พวกนี้นะครับ เราก็จะต้องมา craft item ไล่ตามระดับไปนะครับ อย่างเช่นใครที่แต้มต่ำกว่า 1,000 เนี่ยก็จะต้อง craft ในโหมดนี้นะครับ เราอาจจะเลือก craft เป็นของง่ายๆ อย่างเช่น Sword Damage M นะครับ อันนี้ง่ายๆเลย แต่ว่า craft เนี่ยก็เหมือน craft ทิ้งนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ craft ทิ้งไปให้มันได้แต้มไปงั้นๆนะครับ มันก็เลยต้องใช้งบเยอะในการทำ ก็เป็นวิธีที่ไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนงบน้อยนะครับ นอกจากจะต้องใช้ไอเทมในการลงเยอะแล้วด้วยเนี่ย ก็ต้องใช้เงินในการทำแต้มด้วยนะครับ วิธีนี้ไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยของราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถูกลงมากเลยทีเดียว นี่ครับ เราสามารถ search ได้ มันจะอยู่หน้าอัปเกรดไอเทมนะครับ แล้วก็ core นะครับ แล้วก็เป็น Chaos Core นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 800,000 นะครับ 8-9 แสนต่อก้อน โดย 1 ก้อนเนี่ย เราจะใช้เศษจำนวน 10 ชิ้นในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่งบน้อยหรือว่าไม่สามารถลงได้หลาย wave เนี่ย 6 wave 7 wave อะไรแบบนี้นะครับ ลงไม่ถึงก็ไม่แนะนำนะครับวิธีนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหาเงินง่ายๆ ในแบบ AFK แล้วก็แบบสายขยันนะครับ ผู้เล่นใหม่สามารถทำได้ ส่วนใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการดูคลิปใหม่ๆหรือคลิปอื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ